สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีวันนี้ วันนี้วันอังคารเนาะ วันอังคารตอนนี้ ยูก็เลิกงานตั้งแต่เช้าเนาะแล้วก็นอนไปประมาณสี่ชั่วโมง แล้วก็ลุกเข้ามาเข้าป่ามาเก็บไอ้ผลไม้ป่าในสวีเดนในป่าสวีเดนนะวันนี้ก็ช่วงอตอนนี้ก็น่าจะประมาณเกือบเกือบจะ บ่ายสองแล้วค่ะตอนนี้เนี่ยเต็มถังแล้วพี่น้องตอนนี้ฟินมากเลยลูกใหญ่มากค่ะดูนะ เดี๋ยวกลับกล้องให้เพื่อนๆดูนะว่าลูกมันโตแล้วก็แล้วเนาะนี่ดู ลูกแบบใหญ่แล้วก็เก็บง่ายพี่น้องเก็บง่าย แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะล่อนล่อนมันล่อนใบออกนะคะ ล่อนเลือกใบออกเดี๋ยวยุก็จะเปลี่ยนไปเก็บลูกแดงแล้วค่ะบ่ายๆ บ่ายแก่ๆแล้วก็ประมาณสี่โมงก็จะกลับบ้านอาบน้ำแล้วก็นอน สามทุ่มก็เตรียมตัวไปทำงานนะคะ เราก็เลือกใบออก แล้วก็เดี๋ยวลุงตอนเย็นเนี่ยลุงเขาก็จะคัด คือลูกค้ามารับทุกวันนะคะรับทุกเย็น สำหรับที่เก็บไปนี่คือมีลูกค้าจองหมดแล้วนะ ทีนี้เราจะเคลียร์ลูกดำละเคลียร์ให้ลูกดำมันจบออเดอร์ แล้วก็จะลุยลูกแดงต่อเนื่องเลยตอนนี้ลูกแดงก็อุ้ยสวยพี่น้อง สวยงาม ดูดิลูกใหญ่อ่ะ เนี่ยลูกเบ้อเร่อเลยอ่ะ แล้วก็ยังเต็มป่าอยู่เลยเนี่ย บอกกับแฟนว่าถ้าเกิดว่าไอ้หมดออเดอร์อาทิตย์นี้แล้วนี่ อาจจะเบาๆลูกดำนิดนึงเราจะเก็บไว้กินละ แต่บางลูกค้าบางคนเขาก็ยังสั่งอยู่ วันไหนเราเก็บได้เราก็เก็บวันไหนเราเก็บไม่ไหวเราก็ พักไปก่อน แต่ลูกค้าเข้าใจดีนะเพราะว่าเขารู้ว่าเราเราเข้าป่าเรามันไม่ได้เก็บง่ายๆเนาะ มันต้องใช้เวลา มันต้องใช้เวลานี่เต็มถังเลยพี่น้องอันนี้ถังนี้เนี่ย ก็จะประมาณสิบสิบสามลิตรได้อุ้ย หก แต่เดี๋ยวยุจะเปลี่ยนป่าแล้วนะคะ เราจะไปเก็บลูกแดงกัน เราจะไปเก็บลูกแดงลูกแดงนี่เก็บประมาณสักครึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีเนี่ยเต็มแล้ว เต็มถังแล้วเอาได้สักถังเนี่ยถังใหญ่ๆอย่างเงี้ย ถังหนึ่งก็ประมาณสิบ สิบสามสิบสองสิบสาม ลิตร นี่เรียบร้อย ดูบรรยากาศในป่า นี่นะคะแล้วก็ จะออกจากป่านี้แล้วพี่น้องเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาใหม่ไม่รู้ว่าออเดอร์มันไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวต้องไปเช็คออเดอร์ก่อนแล้วก็ เป็นกำลังใจเนาะให้ทุกคนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ เข้ามาผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้คนไทยในสวีเดนนะคะยุลานะคะก็ขอให้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจะได้เป็นเพื่อนกันเวลาเรามีคลิปใหม่ๆออกมานะคะทุกคนก็จะได้ไม่พลาดชีวิตคนไทยในต่างแดนค่ะสำหรับวันนี้ยุลาสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย